กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมกับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ กรมบัญชีกลางแจ้งข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จ่ายอะไร ดูชัดๆที่นี่ผู้ถือบัตรคนจนเช็คเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกพ.ถึงเมยหกห้า นางสาววารีแว่นแก้ว รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับทราบและอนุมัติ ตามผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม จากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพิ่มเติม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเห็นชอบโครงการดังต่อไปนี้ หนึ่ง โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สี่ สอง โครงการเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่ผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ระยะที่สอง วงเล็บสาม โครงการคนละครึ่งระยะที่สี่โดยโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สี่ จะช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าจากร้านทองฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น ร้านธงฟ้า และค่าซื้อสินค้าที่บริการจากร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สี่ จำนวนไม่เกินสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสามเดือน ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้น กรมบัญชีกลางจึงชี้แจงเกี่ยวกับการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ทุกวันที่หนึ่งของเดือนไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้า สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย บาทต่อเดือน เป็นวงเงินเดิม สองร้อย ถึง สามร้อย บาท และวงเงินจากโครงการเพิ่มกำลังซื้อ สองร้อย บาท ส่วนลดก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาท ต่อ สาม เดือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย ค่าโดยสารรถบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล และขสมก ห้าร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขตกทมและปริมณฑล ทุกวันที่ สิบแปด ของเดือน สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อย บาท ผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเอง ทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ สำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สี่ มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แก่กลุ่มที่มีความเปราะบางทางด้านรายได้ทรัพย์สินและหนี้สิน และผู้ต้องการความช่วยเหลือ ตลอดจนรักษาแรงกระตุ้นทางเศรษฐกิจจากการใช้จ่ายภาคครัวเรือนและฟื้นฟูเศรษฐกิจให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ คอลเซ็นเตอร์ กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการ โฆษกกรมบัญชีกลางกล่าว ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ครับและสุดท้ายนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ